ดีครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดครับ เลาะออกป่าครับ เบิ่งป่าครับ จากทางไหนทางออกระบาดไหนหลงป่าแล้วบาดไหน คุณครับรอบเป็นป่าครับป่าใหญ่ หาเห็ดในป่าครับ หาเห็ดตั้งแต่ดินครับ นี่ครับดอกหนึ่งเขาว่าเห็ดออกก็เรียกลองมาเบิ่งนะครับดอกหนึ่งครับ อ่านี่ครับผม เห็ดตั้งแต่ครับ นี่ดอกหนึ่งเห็นดอกหนึ่งครับ มาส่งนี้ นี่ครับผมแบบงามครับ เราก็หาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผม ได้ไก่สะโพกแกงนะครับ ก็หาไปเรื่อย ก็มีอยู่ครับคนก็หลาย ตอนจะไปใส่ดอกบดหลงหมู่หลงพวกกับบ้านนี่ เอาเดินไปเรื่อยๆครับ หลงป่าบ่นอกบ้านนี่ ป่าใหญ่ครับ ยางไปยางมากหลงขีดหลงเรียนนั่นแหละ ฟังเสียงรถเอาครับมีเสียงรถนนทาง นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับดอกหนึ่งไหลเลยครับ เราก็จะเก็บเล็มไปครับทีละดอกสองดอกครับ เห็ดนังแหล่นังดิน มันพาเอื่น หาไปเรื่อยๆครับ มีสารพัดเห็ด เกิดทุกเห็ดจักเป็นเห็ดหยังแน่ แต่ว่าก็ระวังนะครับเห็ดเบื่อก็มีครับเห็ดกินก็มี มีถึงเห็ดเบื่อเห็ดกินนะครับดอกนึงอันนี้คือมันใจอยู่ เห็ดกินอยู่เนี่ย เห็ดดังแหล่ครับ ได้นะครับ เราก็จะย่างไปเรื่อยๆครับ ธรรมชาติครับ แถวป่าอุบลครับอยู่อุบลครับ ป่าใหญ่ครับแถวโขงเจียมครับ เห็ดปวกก็มีนะครับเห็ดปวก เห็ดปวกงามนี่ก็จะเป็นเห็ดปวกไอ้ขาวดอครับออกใหม่ หลายอยู่ครับเห็ด ครับเห็ด ยังแน่คุณบ่เอาหรอกตัวนี้บ่มั่นใจ หูมันกินเป็นบ่เป็นนี่ครับหลายอยู่โอ้คุณ เต็มอุ้มคุณครับ เห็ดยังแน่ หลายแห่ง ครับ เป็นเห็ดยังเนาะ บ่เอาหรอกครับบ่มั่นใจบ่จัก จะเอาแต่เห็ดที่เคยเอา เห็ดบ่เคยเอาบ่เอาครับ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรครับ นี่ครับเห็ด แล้วรอชมกันครับ ว่าเราจะได้เยอะไหม ก็ย่างไปเรื่อยๆย่างไปในป่า ย่างไปย่างมาก็ลืมหลงเพื่อนครับ ไม่เห็นว่าเพื่อนไปไหนครับ <coughs> เขาไปใส่เนี่ยเบิดผมก็อยู่ผู้เดียวครับเนี่ย เห็นหมูเห็นปวกหรือเปล่าเนี่ย นี่ดอกหนึ่ง ไม่รู้เห็ดอะไรเห็ดขาป่ะ จะเป็นเห็ดขาหรือเห็ดอะไร เห็ดขามันจะหึ่นหน่อยครับเห็ดขา มีสารพัดเห็ดแล้วแต่ผู้มักผู้เลือกเอาครับมีหลายเห็ดอยู่ นะครับ มันแถวไหนคะแถวนี้มันแถวไหน ตายแล้ว ตายแล้วบ้านไหนหลงป่า เอา อันนี้ก็จุ่มๆอยู่สวยๆอยู่ครับ เห็ดหลังแหล่ครับ เห็ดหลังแหล่ แอะ เก็บเก็บไปเรื่อย ย่างเก็บไปเรื่อยพอมองละดอกสองดอก มันก็หลายเองมันครับ <coughs> หาไปหามารู้สึกว่าสะดุ้งป่าแล้วครับนี่ ทางไหนน้องมันเนาะ เราก็จะเดินตามหาเพื่อนครับมัน มาอยู่ที่ไหน หลงป่าแล้วครับมันนี่ เนี่ยเบิ่งตะเวนมันไปตกข้างไหนมันก็ขึ้นครับผมฝนตกน้ำ ย่างไปเรื่อยๆละ เป็นป่ากว้างป่าใหญ่ครับ ไม่รู้ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยครับถ้าเบิ่งอยู่ทางไหน มีแต่เห็ดผีเบื่อครับ เห็ดเบื่อครับ จะอย่าเอาแล้วครับเห็ดตัวนี้ บ่มั่นใจ บ่เคยเอาก็อย่าเอาครับ เก็บเห็ดแต่อันไหนเคยเอา ครับอันนี้คิดว่าจะกินเป็นอยู่นะนี่ เห็ดอย่างเนี้ยโอ้เห็ดลังแหล่ อันนี้กินเป็นนะครับ เห็ดลังแหล่ครับ จะเปื้อนขี้ดินจะหน่อย ครับ อ่ะก็ได้เยอะแล้วครับ ไม่ร้ายเนี่ยนะ เครื่องตะกร้าครับ หาหมูก่อนหาเว้นหมูนะบ้านี่ ไปเรื่อย ไปเรื่อยครับโอ้ย ย่างลงปลาย่างพอเฮ็ดดี โอ้ยย่างใส่ลงปลาย่างพอเฮ็ดดีครับ เห็นตรงไหนครับ ก็สวยงามอยู่ครับ ถือฝน อ๋อ ข้างในดอกหนึ่ง เอ๊บ จุ่ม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 อยู่ เออนี่ยินเสียงคนเอื่นนะ คือว่าจะบัวลงแล้วบ้านพ่อมูแล้ว นี่ หาน้ำมันนี่ละสัน หาไปเรื่อย ที่นี่ที่ไหนไม่รู้ แต่เราจะได้ยินเสียงคนเอื้อนแล้ว อ้าว เขี่ยหาไปเรื่อย เห็ดหยังกันแน่วะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเห็ดอะไร บ่กินบ่เป็น ไม่เคยเอา โอ้ปลาปลาหกหก ปลาก็มีแต่หกหกครับ หาไปเรื่อย ไม่รู้จะ ไปพ้อเห็ดอะไร อันนี้เห็ดอะไรเออตัวนี้เห็นนะครับ เห็นอยู่แล้ว ก็เห็ดกินอยู่ครับ ครับ เห็ดน้องเหลือครับ ก็จะบูป่าไปเรื่อยๆ ฝนตกเขากินวัด เห็ดก็ดี ป่ากว้างยี่ เขาเอื้อนอยู่ทางไหนล่ะมา โอ้ครับเห็ดหลายๆครับ คุณ เป็นเห็ดอีหยังแนว หลายหลายครับจี้หน่อยเอาไว้มันใหญ่ซะก่อน นี่อะไรมันใหญ่ครับที่ตัวมัน ไม่กล้าเอาหรอก เอาไว้ไว้ให้มันใหญ่ก่อน พรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะค่อยมาเอา เอา ไปเลยครับ เฮ้ย อยู่ใส่ระบาดเนี่ยยินแต่เสียง ยินแต่เสียงคน หันหันยินแต่เสียง ยินแต่เสียงเอื่น บ่เห็นมาจักเถื่อ อยู่ใส่ล่ะคน อยู่ใส่ล่ะสูเอ้ย ห่วย นะครับล้างแกงครับ อันนี้จะเป็นเห็ดไข่ครับ ว่าติ่งติ่งตำเนาะครับ ตำใส่ของน้าครับแบบ สนหอมลองเบิ่ง มาหอดบ้านนะครับบนหลงป่าเลยครับบัดนี้ ครับแล้วไปแกงกันครับ
คือกันบ่ล่ะลูก
เอาแกงแนวเหรอ เห็ด ปวนกระปูเต็มเลย แกงเห็ดเดี๋ยวเห็นกระปูไปเสียบก็เลยกินกระปู แกงเห็ดครับ
โอ้ย
ปูปลากันพี่
โอ้ยมันก็
กินกับปูครับสามใหญ่หนึ่ง แกงเห็ดเดี๋ยวก็กินกับปูหวานตัว อืม สุด
ยายซอยคนนี้
สุดยอดครับ จำแต่มึง บ่สนใจเห็ดเลยบ้านี้แค่นี้นะครับ จบแล้ว